ปิดท้าย
ได้หนุ่มมั่ง
ชายหนุ่มละครับ
ตุ้ย AF สาม ค่ะ
เฮ้ ย
ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกล ไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย
เอาละครบเรียบร้อยแล้วสามท่าน
ครบ ไปอยู่ที่เครื่องสำอางเทลมีค่ะเทลมี Sport Two Way Powder Cake มอบคนละหนึ่งเซตเลย
มาดูเรื่องที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้จะเป็นเกี่ยวกับอะไร
เออเขาเรียกคนที่ย้ำคิดย้ำทำเนี่ยว่าคนอะไรแต่อันนี้เขาเรียกว่าวิตกจริต
เออวิตกจริตก็ได้
วิตกจริต
เออ
ใครก็ไม่รู้เออเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นกับทั้งสามคนนี้
ฟังดีๆมันยังไงฮะ มันยังไงครับ
หนึ่งในสามคนนี้ใครกันหนอ เป็นคนที่วิตกจริตย้ำคิดย้ำทำมากมากเลย
เกินเหตุว่างั้นเถอะใช่ไหม
ไม่น่าจะใช่ทั้งสามคนอ๋อ
เอ๊ะจะใครนะครับเอ้าใคร
ใคร หนอสามคนนี้ใคร หนอ
ใคร ใครใคร เอามาดูนะฮะ มาอันนี้ยังไม่มีคะแนนอ่ะเสร็จอ่ะเสร็จนะอ่านันดาครับออกมาเป็น
โอ้ยมั่วอีกแล้ว
อ๋อมั่วอยู่แล้ว ทุกคนก็มั่วหมดแล้วเปิดก่อนเลยออกมาเป็น
อ่า
ตุ้ย
ตุ้ย
อ่า ตุ้ยคุณหมีครับออกมาเป็น
ตุ้ย
ตุ้ยอ้าว
อ้าว ยังไงกันเนี่ย
เหรอ เหมือนกันนี่ไม่มีทั้งคู่เหมือนกันเลยนะฮะคุณไพโรจน์ครับออกมาเป็น
ตายแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ตุ้ยอุ้ยนะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมีตุ้ยมีอุ้ยนะเออ
สองตุ้ยหนึ่งอุ้ย
สองตุ้ยหนึ่งอุ้ยสระอุ้ยเหมือนกันเลย
ไม่มีลุลาเออ
รู้ลาไม่ได้มีใครเลือกไปในช่วงเวลานี้นะฮะ
เออทำไมเลือกตุ้ย
ย้ำคิดย้ำทำวิตกจริตนะ
อ้าว
เป็นยังไงนะ
เกินเหตุด้วย
ตกรอบด้วย
เออเป็นยังไงไม่รู้นะอยากรู้อยากรู้อยากรู้
เออใครครับลงมา จะอุ้ยจะตุ้ย หรือจะออกมาเป็นเป็น อ้าว เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับมา
เออตุ้ยจริงๆไม่น่าเนาะ
โดยส่วนตัวแล้วผมจะเป็นคนขี้ลืมอยู่แล้วครับ แล้วก็แบบพอมันขี้ลืมปุ๊บพอมันลืมสักทีสองทีคราวนี้เลยกลายเป็นเหมือนแบบจะกลัว จะกลัวของหายจะกลัวอะไรผมจะมีกระเป๋าสะพายอยู่อันหนึ่ง
อ่า
คือแบบผมจะจำได้หมดเลยว่าในในกระเป๋าผมจะมีของอะไรบ้าง มีกระเป๋าตังค์มีกุญแจมี
หมายความว่าในซอกหลืบตรงไหนตรงไหนจะเก็บอะไรมีอะไรจะรู้หมด
อ่ากระเป๋า ใช่ ครับผมแล้ว
เพราะกลัวขี้ลืมก็เลยต้องจำมากๆ
เวลาไปไหนก็ผมจะคอยเช็ค ถ้าเกิดเปิดเปิด เวลาไปเปิดตามสาธารณชนอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอเปิดปุ๊บเฮ้ยไอ้นั่นหายไปหรือเปล่าก็จะหยิบก็เปิดมาดู
หาอีก
ตรวจดู
ตรวจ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 
เออนี่แหละนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็เป็นกระเป๋าตังค์ครับกระเป๋าตังค์นี่ก็ถ้าเกิดวันไหนที่ในกระเป๋าตังค์จะตังค์ไม่ค่อยเยอะอย่างเงี้ยก็จะแบบ
เมื่อไหร่ตังค์ไม่ค่อยเยอะ
ก็จะแบบไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่แต่ถ้าเกิด
แล้วมันมีมันมีวันตังเยอะหรือเปล่า
มันจะมีวันตังค์เยอะเช่นแบบว่า
อ๋อโอเคโอเคยังดี
มีมีของสำคัญอยู่เช่นเช็คหรือเอ่อไปกดเงินให้แม่แล้วก็แบบว่ามีเงินเป็นก้อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ในกระเป๋าตังค์เงี้ย
อ่า อ่า
ถ้าหยิบออกมาปุ๊บแล้วหยิบแบงค์ยี่สิบหรือซื้ออะไรเงี้ยเอาละต้องหยิบมาดูแล้วว่าเอ๊ะแบงค์อะไรหายไปหรือเปล่า
นับใหญ่เลยใช่ไหม
โอ้โห
หรือว่าเช็คหายหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอออันนี้อันนี้อันนี้เขา
อ๋อคอยคิดว่า
กลัวไม่ครบบ้างหรือจะหล่นไปตรงไหนบ้าง
แล้วไอ้ อ่าใช่ครับแล้วไอ้ที่หนักที่สุดก็คือรถครับรถผมก็คือ ไอ้รถคันคันคันที่คู่ชีพผมทุกวันนี้ก็คือเป็นรถแบบว่าที่เป็นล็อกธรรมดา
อ่า
ธรรมดามันจะเป็น central lock นะครับแต่มันพังหมดแล้วมันต้องใช้นิ้วมือกด
อ่า
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เองหมด
คือกบกดทุกล็อก
อ่า
กดมันจนพังเลยเหรอ
ใช่จนเปิดพอพอเวลาจะล็อกรถปุ๊บออกจากรถปุ๊บปิดล็อกปุ๊บก็จับอยู่นั่นแหละสี่ข้าง
กลัว
อ่า
เดิน
ไม่
ครบหรือ
วน
ล็อกอ๋อ
ยังครบหรือยังเออเดี๋ยวมีใครมาเออต้องต้องเช็คเช็คเช็ค
ล็อกยังกดหรือยัง
เออ
เช็คเช็ค
จนบางที
เออ
หลัง
ดึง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 จนประตูดีดเข้าหน้าหักต้องไปเปลี่ยนอีกอะไรเงี้ย
โอ้โห
จนปัจจุบันนี้
แล้วบางทีบางทีเดินเดินไปจากรถแล้วกลับมาใหม่ก็มีใช่ไหม
อ่า ก็ต้องกลับมาใหม่อีกครับจนเขาหาว่าขโมยรถก็
เอ๊ะล็อกหรือยัง
เออ
ยังมีแบบยามเยิมมาเดินผ่านแล้วแบบ
อ๋อ เอ๊ะทำไมมันวนมาหลายที
มามองเอ๊ะทำไมไอ้นี่มันวนหลายรอบจังอะไรเงี้ย
เออวนหลายรอบ
อ่า
เอออันนี้อันนี้อันนี้เข้าข่ายวิตกจริต
จนณบัดนี้มีรถใหม่ยิงยิงรีโมทได้
อ่า
ก็ยังแอบจับมันอยู่ครับพอยิง ว้าวเสร็จปุ๊บก็ยัง
ติดว่า
เออมันติดหรือยังใช่ไหม
ล็อกอะไรอย่าง ฮะ
อ๋อ
แต่เรื่องจิตนี่ยังไงเขาบอกว่าฝึกได้ ฝึกได้ควบคุมได้กำหนดได้ต่างๆได้อะไรได้ถามอาจารย์จิตไหม
อืม ชื่อจิตด้วยเหรอ
อาจารย์จิตมา
โอ้
อาจารย์จิตเลยเอาเรียนเชิญ
จิตอะไร อาจารย์ชื่อจิตอะไร
สวัสดีครับผมผมคาดว่าอาจารย์เนี่ย
จิตอะไรเนี่ย
เรียบร้อยแม้กระทั่งทรงผมนี่เรียบร้อยที่สุดแล้วเหรอฮะ
โอ้
นี่หวีเรียบหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
ชื่ออะไรช่วยช่วยแถลง
อาจารย์อัจฉริยะครับ
โอ้โห
ครับผม
เป็นถึงด็อกเตอร์ใช่ไหมครับ
โอ้ชื่อเล่นชื่อจิต
อ๋อ
อัจฉริยะพงศิษฐ์ครับชื่อของผมครับ
โอ้โห
อย่างนี้ยังไม่ถือว่าจิตนะฮะอยู่ในระดับอ่อนๆแค่นั้นเองระดับแบบซึ่งสามารถรักษาได้ไม่ต้องเป็นคนไข้คืออย่าให้เขามีของอยู่ในสิ่งนั้นๆอย่าอยู่
อ๋อ
อืม
กับตัวเขาสมมติว่าเขามีช้อนเอ๊ะเราได้เราได้ถือช้อนมาหรือเปล่า
อืม
ที่จริงแล้วอย่าให้มีแค่นั้นเองรักษาง่ายอย่างนี้
อ้าวก็ไม่มีอะไรเลยอย่างนี้
ถูกต้องฮะ
เออก็ไม่ต้องทำอะไรเลยสิ
ไม่ต้องทำอะไรเลยคือถ้าเขารับของมาสมมติเขาเขาเขาพูดเรื่องเรื่องอะไรนะเรื่อง
อ้าวแล้วผมอาจจะ เรื่องเงินฮะเช็ค
เรื่องเงินถ้าเขาไปให้คนอื่นปั๊บเขาจะรู้สึกว่าอ๋อเราฝากกับคนนั้นไปแล้ว
วันนี้ได้ความรู้ดีมากเลย
แต่ที่ที่จริงๆแล้วถ้าเป็นจิตเนี่ย อาจารย์อีกท่านหนึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญมาก
อืม
ท่านก็เป็นผู้ที่ผมให้ความเคารพมาก
อ๋อ
โอ้
ท่านอาจารย์สุวิทย์ท่านอาจารย์สุวิทย์ครับท่านอาจารย์สุวิทย์ครับ
อาจารย์ชื่อ
อาจารย์
มันจะรอดไหมฮะอาจารย์
อาจารย์สุวิทย์
ผมว่าพอๆกับอาจารย์ทางนี้นะฮะหนักเข้าอีก
ครับอันนี้เขาจะเชี่ยวชาญเรื่องกับของจิตมากนะครับ
เวลาว่างก็ไม่ไม่พักผ่อนจะดูแลคนไข้ตลอด
ไปแล้วอาจารย์
เพราะเรา เราทำอาชีพนี้ เราต้องให้กับสังคม
ว่านอนบ้างจะคุ้มกว่านะเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ คนไข้ที่อาการหนักมาก
เออแล้วอันตรายป่ะฮะ
จิตระดับสูงครับ
แล้วพวกเรา
อันนี้เข้าใกล้ไม่ได้ด้วยนะฮะ
ต้องหลบไหมคะ
ถึงกับต้องหลบเลยแหละครับรักษาต้องเอ้ย
ก็อย่างอย่างที่ผมได้กล่าวไปนี่ก็แล้วครับ
ไม่ไม่เกี่ยวไม่ได้ถามเลยนะยังไม่ได้ถามเลยนะ
คนเอาคนไข้มา
ครับผมคนไข้ท่านนี้นะครับ ก็เป็นคนไข้ที่อาการ
อาจารย์สุวิทย์
อาการหนักมากครับ แล้วก็ไม่อยากให้ทุกท่านได้ไปพูดใกล้ๆแล้วก็ไปพูดอะไรเสียดสีและก็พูดอะไรที่มัน
งั้นเราเงียบ
ให้เงียบให้เงียบเลยนะฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ฮานิบอลฮานิบอล
ก็
เป็นมากี่ปีแล้ว
ก็ต้องถามท่านอาจารย์สวิทย์แหละครับ ล็อกนั่นเลยล็อกนั่นเลยใช่ไหมครับ
อะไร
เป็นมากี่ปีแล้วคะ
ถามว่าอะไรครับ
เขาเป็นมากี่ปีแล้วคะ
แต่ในเมื่อเขามีการคุ้มคลั่งนี้เราเราก็มีวิธีแก้
ทำไง
ต้องทำยังไงล่ะครับ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
มอง
คุณหมอสุวิทย์หมอสุวิทย์
อาจจะเป็นวิธีที่ว่าไม่เหมือนใคร อันนี้คืออะไร
ไข่
เห็นไหมครับ
ไข่ต้ม
เนี่ยเขารู้แล้ว แสดงว่าจิตเขาเริ่มมาแล้ว เนี่ยรักษาเขานานจิตเขาเริ่มมาถือไข่ไว้จับไว้แล้วก็มอง นิ่งๆอ่า นิ่งไว้ดีมาก นิ่งนิ่งๆไว้ อ่าทำไง อ้าวนี่มองไว้นิ่งๆอ่า อ่านิ่งแล้วทีนี้ก็มองตา มองตา อย่ากระพริบ อ่าดี อืม ตอนนี้จะเสกด้วยใบไม้ อะไรอ่ะ
เอ๊ะใบไม้
มันเป็นหนอนพลาสติก
โอ๊ยตายหนอนใส่ทาน
เออ
เอาเอาของจริงดีกว่าอันนี้คือจิตที่แบบเอามานำเสนอ
หาย
อันนี้คนเนี่ยบังคับจิตได้เลย
อันนี้จิตจริงๆนะ
อันนี้จิตจริงๆเลย
ครับผม
จิตควบคุมจิตจิตสั่งจิตจิตเป็นอะไรตามแต่จิต
แหมอยากเห็นแล้ว
พร้อมเลย
ครับ
อ้าวมาคุณฟิลิปครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ ผมจะไม่มาแสดงมายากลแต่ผมจะมาแสดงกลพลังจิต
อ้าว
กลแนวใหม่นะครับที่ฟิลิปนำมาแสดงในประเทศไทยครั้งแรกนะครับสามมิติที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ มิติแรกคือ การทำนายเหตุการณ์ในอนาคต อุปกรณ์ เมื่อ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วผมได้ส่งพัสดุมาที่รายการชิงร้อยชิงล้าน นะครับ แพ็คอย่างดีกำชับว่าห้ามแกะเด็ดขาด ในกล่องนี้ผมจะมีไพ่อยู่หนึ่งสำรับ เป็นไพ่จัมโบ้นะครับแล้วมีอยู่ใบหนึ่งที่แตกต่างไม่เหมือนไพ่ใบอื่น นะครับผมทำอะไรไว้บางอย่างสำหรับไพ่ใบนี้ ขอกล่องพัสดุครับว่าเป็นหลักฐานจริงๆผมได้ส่งมาจริงๆ ครับ จากฟิลิปมายากลนะครับ นะครับจากโรงเรียนฟิลิปมาถึงนี่เลยนะครับถึงรายการชิงร้อยชิงล้านเวิร์กพอยต์นะครับ นี่วันที่เห็นชัดเจนนะครับได้รับวันที่แปด นะครับชัดเจนเลยนะครับกล่องนี้ยังไม่ได้แกะอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ห้ามเปิดจนถึงวันอัดรายการ คำทำนายนะครับ เขียนไว้ล่วงหน้าเหตุการณ์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น นะครับ ผมจะไม่แกะเองผมไม่แตะต้องกล่องอันนี้นะครับในนี้จะมีซองอีกหนึ่งซองนะครับที่ใส่ไพ่ผมไว้อยู่นะครับแล้วก็ปิดสนิทด้วยนะครับ
เกิดอะไรขึ้น
น้ำมันช่วยหยิบ
ครับผม
ซองนี้ให้ผมหน่อยครับ หยิบมาเลยครับ
ครับผม
ผมจะไม่ถือครับหยิบซองข้างในอีกซองนะครับ ครับในนี้นะครับจะเป็น คำทำนายของผมมีไพ่อยู่หนึ่งสำรับ นะครับแต่ตอนนี้ ผมอยากได้ดารารับเชิญหนึ่งท่าน
อ่ะ
อ๋ออนันดาเลยมาอนันดามาอนันดาเชิญทางนี้
อ่ามา
สวัสดีอนันดาคงจะเล่นไพ่เป็นนะครับไพ่ก็จะมีทั้งหมดห้าสิบสองใบใช่ไหมครับ
อืม
นะฮะในห้าสิบสองใบนี้ก็ ถ้าสมมติให้คุณอนันดาเลือกเลือกเลขอะไรครับ
เลือกอะไรก็ได้ใช่อ้าว
อ่าไม่ต้องบอกผมนะฮะ
อ้าวยังไม่ได้เลือกเลย
อ๋อยังไม่ได้เลือกมันง่ายเกินไป
อ่ะ
ผมอยากให้คุณโทรศัพท์ไปหาเพื่อนคุณตอนเนี้ยใครก็ได้ ถามเขาที่ว่าไพ่ห้าสิบสองใบเนี่ยเขาอยากได้เบอร์อะไร คุณลองโทรไปหาเพื่อนคุณเลยผู้ชมทั้งประเทศจะได้ยินคำพูดคำนี้ด้วย
อ่ะ กดโทรแล้วนะ
กดโทรแล้วนะครับ
ผิดเบอร์นี้ผมโดนเลยนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ เป๊ป
ค่ะ ฮัลโหลค่ะเอ้ย
เป๊ปอยู่ในรายการชิงร้อยชิงล้านครับพอดีเขา
ครับผม
เล่นกลกันอยู่ฮะแล้วก็เขาจะให้จี๊ดช่วยเลือก ไพ่ไพ่ใบหนึ่งฮะแล้วก็เบอร์อะไรก็ได้ดอกอะไรก็ได้
ใบเดียวเลือกเลือกแหม่ม
แหม่มอะไรครับ
แหม่มแหม่มโพธิ์ดำ
แหม่มโพธิ์ดำ
แหม่มโพดำ
เอาละขอบคุณมาก
แหม่มโพดำนะครับ
จะเปลี่ยนใจไหมครับ
อ่าจะเปลี่ยนใจก็ได้หรือจะย้ำ
เนี่ย ผม
จะเปลี่ยนใจไหมครับ
เปลี่ยนใจเปล่า
ไม่เปลี่ยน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 
ไม่เปลี่ยนอ่า
ตกลงเป็นเป็นสรุปว่าเป็น
แหม่มโพดำ
แหม่มโพธิ์ดำ
แหม่มโพดำนะครับ
ครับผม
ครับผมแล้วโทรหากันใหม่ครับ
อ่าแหม่มโพธิ์ดำ ใครโทรกันแน่
คุณอนันดา อ๋อโอเคโอเคโอเค ว้าว ผมขอย้ำอีกครั้งครับว่า เพื่อนคุณเลือกเบอร์อะไรครับ
แฟน
อ๋อแฟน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 เหรอ
ละเอียดละเอียดอะไรขนาดนั้น
แฟนเลือกเบอร์อะไรครับไพ่เบอร์อะไรครับ
แหม่มโพธิ์ดำ
แหม่มโพธิ์ดำ
อืม
ขอบคุณมากครับ
แค่นี้
นะฮะ
แค่นี้จบ
จบละ
ผมจะค่อยๆแกะซองอันนี้
โอ้โหอย่าบอกว่าเป็นจริงนะ
ยืนตรงนี้ครับ
อ่ะ
ยืนตรงนี้
ตรงนี้เลยใช่ไหม โอ้นี่ไง
ไม่ใช่
กล้องเห็นชัดๆ ผมบอกว่า จะมีไพ่อยู่หนึ่งใบ ที่แตกต่างจากไพ่ใบอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วผมคว่ำไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วส่งมาที่รายการ แมม
โพดำ
โพดำ
โอ้โห
ยังยังยัง
อย่างกับหนังผี
ผมจะหาไพ่ เบอร์ที่แตกต่าง เป็นไพ่ที่ผมได้คว่ำเอาไว้
เฮ้ย
มีใบเดียว เบอร์อะไรครับ
แหม่มโพธิ์ดำครับ
โอ้โห การทำนายเหตุการณ์ในอนาคตมิติที่สองมิติที่สองเป็นการใช้พลังตาทิพย์ ของเราที่จะมองวัตถุผ่านอะไรได้ ซูเปอร์แมนเพียงคนเดียว แต่วันนี้พลังตาทิพย์ในตัวผมวันนี้ผมมีดารารับเชิญมาอีกห้าท่าน นะครับ
โอ
นะครับ
้
โอ้โหดังๆทั้งนั้น
นางเอกทั้งสิ้น
นะครับท่านก็รู้นะครับผมวางไว้
ครับ
ไม่ให้คุณเห็นด้วย เล่นให้มันยากขึ้น
ครับ
ถ้าคุณเห็นคุณเลือกนี่ผมอ่านจิตใจคุณได้เลยแต่ให้ยากคุณไม่รู้ว่าคุณจะหยิบอะไร ฝั่งนี้ก็มีอีกห้าภาพ นะครับ
โอ้
นะครับ คว่ำไว้เหมือนกัน ใครก็ได้เลือกไปห้าภาพ แล้วผมก็จะถามว่าคุณเลือกอะไร ผมจะปิดตาซะก่อนถือ
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้
โอ้โห มีเสียงเลย
ปิดตาซะก่อน ถือ
ครับ
ใช่เหมือนคนใช้เนาะ
ปิดตาผมหน่อยน้ำมันน้ำโท่งนั่นเอง
ครับผมน้าโท่งด้วย
ครับ จะมองเห็นไหม
เท่าไหร่ครับ
อะไร
กี่นิ้วเนี่ยเท่าไหร่
นิ้วเดียว
เรียนหนังสือป่ะเนี่ย
ไม่ ผมพิสูจน์แล้วว่าผมไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ในตอนนี้นะครับ
ครับ
ในนี้ผมมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ
ครับ
ผมอยากให้
ใครก็ได้
เอาเอาคุณลูกหมีดีกว่านะครับ
โอ้โหมีเลือกมีเลือก
คุณลูกหมีมายืนตรงหน้านะครับ ภาพนะครับผมใช่คุณลูกหมีนะครับหยิบภาพแรกจะหยิบซ้ายหรือขวาก็ได้หยิบแล้ววางไว้บนโต๊ะนะครับพร้อมไหมยังครับ
พร้อมค่ะ
นะครับเชิญหยิบเลยนะครับ หยิบซ้ายหรือขวาอิสระตามใจเลือก
แล้วก็คว่ำไว้นะฮะ
แล้วก็คว่ำเอาไว้
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า ใบต่อไป
ภาพที่สองจะหยิบซ้ายอีกก็ได้ขวาอีกก็ได้ตามถนัด
แล้ววางทับกันหรือเปล่าครับ
หยิบตรงไหนก็ได้
ครับแล้วก็แล้วก็นะครับแล้วก็วาง
วางคนละฝั่งนะ
วางทับไปเลยวางทับที่เลือกเลย
วางทับวางทับไปเลยเป็นเป็น
อ๋อวางซ้อนมาเลยนะฮะ
ครับครับที่เดียวกัน
ที่เดียวกันเลยนะ
ซ้อนมา
เลย
โอเคครับ
เลยนะอ่า
ภาพที่สามทำไปจนถึงครบห้าภาพ
ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้ห้าภาพ
ครับ
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
อิสระในการเลือกนะครับ
ค่ะ
ตามสบายเลยครับผมมองไม่เห็นด้วยนะครับตอนนี้
อีกภาพหนึ่งครับ
คุณลูกหมีไม่รู้ใช่ไหมครับว่าคุณเลือกภาพอะไร
ไม่ทราบค่ะ
นะครับถือห้าภาพนี้ไว้ที่หน้าอกของคุณครับ
โอ้โห อยากเป็นภาพเหลือเกิน
โอ้ยไอ้ภาพหลอน
ผมมีที่เหลืออีกห้าภาพ
ค่ะ
คุณลูกหมีจะเปลี่ยนกันไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เปลี่ยน ตอนนี้ผมอยากคุณลูกหมีเอาภาพเหล่านี้ผ่านตาผมนะครับ พร้อมดนตรี
ผ่านทีละใบหรือผ่านหมดเลยครับ
หมดเลยครับ
ฮึบ ฮึบเรียบร้อยครับ
อะไรผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้วครับ
ตาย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 ไม่ทันมองเลย คุณลูกหมีมองคนเดียวนะครับภาพเหล่านี้อย่าให้ใครเห็นนะครับ หยิบภาพแรกขึ้นมาเลยครับจะเป็นภาพของคุณ อ้ำ
คุณผู้ชมครับกำลังลุ้นทีเดียวจะเป็นภาพของคุณอ้ำหรือเปล่าติดตามช่วงหน้า
ชิงร้อยชิงล้านชาชาชาเอาละเดี๋ยวได้ชมต่อแน่นอนคุณฟิลิปรออยู่แล้วนะฮะกำลังมันและกำลังลุ้นว่าโอ้โหทำได้ยังไงเนี่ย
ต่อ อ๋อ เออ ค่ะเราจะ
เอาสรุปคะแนนนะฮะ
สรุปคะแนนกันก่อนนะคะคุณอนันดาคุณเอกชัยกรุงเทพตอนนี้หนึ่งคะแนนค่ะ
หนึ่งคะแนนนะฮะคุณเอกชัยต้องเชียร์คุณอนันดาดีๆนะครับหนึ่งแสนนะฮะ
คุณลูกหมีกับคุณวิชาสมุทรปราการหนึ่งคะแนนค่ะ
เท่ากันเลยนะฮะคุณวิชาเชียร์คุณลูกหมีเอาไว้
คุณไพโรจน์กับคุณสนั่นกรุงเทพหนึ่งคะแนนค่ะเท่ากันเลย
เท่ากันหมดนะฮะคุณสนั่นนะฮะเชียร์คุณไพโรจน์นะครับ
ค่ะ และสามชาติรับเชิญยังอยู่ที่เครื่องสำอางเทลมีค่ะ
อ่าทางด้านนู้นนะฮะตื่นเต้นใช่ไหม
โอ้
แปลกใช่ไหม
โอ้อึ้งนี่ยังยังยังทึ่งอยู่
โอ้โหท่านผู้ชมกำลังรออยู่นะฮะไปชมได้เล
ยังทึ่งอยู่ ไป
ย
หยิบภาพแรกขึ้นมาเลยครับจะเป็นภาพของคุณ อ้ำ ในห้าภาพนี้เป็นภาพคุณอ้ำหนึ่งภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอ้ำก่อนครับไปดู
ช่วยถือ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 
นะฮะ ภาพแรกครับคุณอ้ำครับ
ภาพที่สอง ภาพคุณกบครับ หยิบขึ้นมาเลยครับ
โอ้โห
คุณกบครับ เฮ้ย
ภาพที่สาม ภาพคุณ คุณปูครับ นะครับ ภาพต่อไปหยิบภาพคุณพิงกี้ขึ้นมาครับ
พิงกี้นี่ครับคนนี้ คนสุดท้ายครับ
คนสุดท้าย เป็นภาพของคุณ กบครับ
โอ้โห เป็นไปได้ไง
ถูกไหมครับถูกหมดไหมครับ
ถูกครับ
ขอบคุณมากครับ
รู้ได้ยังไงมันเป็นไปได้ไง
นี่เป็นเรื่องของจิต
ครับ
ครับ
สั่งจิตได้ด้วยโอ้โหนี่ชุดใหม่เลยนะเนี่ย
ครับ กลพลังจิตนะครับ
ครับผม
ตามต่อได้
ยังไม่พอเพียงแค่นี้นะครับ
มีอีกเหรอครับ
ไอ้ไม่พอเวลาเราจะพอไหม
ถ้าพลาดชุดนี้แล้วไม่ได้เลยนะ อย่ากระพริบสายตานะครับในเมืองไทยจะได้ดูครั้งนี้ครั้งแรกเลยมิตินี้คือ พลังท่านนักมามายาจิตจริงๆเขาจะเรียกพลัง พี เค คือการหักงอวัตถุ ผมเล่นกลพลังจิต ผมไม่ใช่นักพลังจิต นะครับผมบอกให้รู้เสียก่อนนะครับ
ว่าเป็นกล
ว่าเป็นมายากล
ครับผม
นะครับ หนุ่มหล่อคุณตุ้ยใช่ไหมครับเชิญทางนี้นะครับ แข็งแกร่งบึกบึนเอาละคนที่ว่าแข็งแกร่งบึกบึนนะครับชูมือ นะครับ ต้องรูปร่างแบบนี้ถึงจะหักงอวัตถุได้
รูปร่างอัปลักษณ์อย่างนี้ได้ไหมครับเนี่ย
ขอสักครู่นะครับถือ ถือมอง เข้ามาใกล้ๆดูได้เลยครับทุกคน ถือไว้นะครับคุณถือไว้คนเดียวนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันงอ
กล้องถ่ายได้ทุกสามร้อยหกสิบองศาครับ
เฮ้ย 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 มันงอเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ
อีหยังวะน่ะ
เฮ้ย
ตุ้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
มันงอเรื่อยๆเลยอ่ะ
คุณถือนะผมไม่ได้แตะต้องนะ
มันเป็นไปได้จังไหนวะ
นี่คุณภาพ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ผมไม่ได้แตะต้องอะไรนะ
สองคนนี้เขา ทำงานอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยงอเรื่อยๆแล้ว
เยอะกันอีกงอเยอะกันอีก
งอ เฮ้ย
คุณดู ผมไม่ได้แตะต้องเลยนะครับ
ตุ้ย
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
คุณเอามือ จับตรงกลางตรงนี้มือซ้ายจับ
เฮ้ย โอ้โหมันลงไปเลยเอ้ยเร็วมากด้วย โอ้โห ยังกับนกหงส์หยก
พิสูจน์ได้ครับ คุณพิสูจน์ได้เลยครับ จับได้เลยครับ
เฮ้ย มันก็เย็นๆนะเนี่ย
ทำให้งอได้แล้วสามารถทำอย่างอื่นได้ตรงได้ไหมครับ
มาเลย มาเลยจะทำให้ตรงมาเลยมานี่เลยรับไปโรดมาอ่ะอีกครั้งหนึ่งถือ ให้ตรงใช่ไหม
เฮ้ยจริงๆด้วย มันขึ้นได้ไงอ่ะ หรือเอามือนิ่งๆมือนิ่งๆมือนิ่ง
ๆอันล่างหรืออันบน
นี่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 ดูอ่ะดูได้แล้วลืมตาได้ลืมตาลืมตา แล้วเขาขึ้นมาได้ยังไงอะท่านผู้ชม นี่เห็นกันจ่าๆเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งคู่นี้ ลงอันนี้มันขึ้นแล้ว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยงง นี่นี่ให้ท่านผู้ชมเห็นนะมันมีการตัดต่อนะฮะแล้วภาพข้างหลังในมือผมกำลังไหวๆด้วยนะฮะช้อนก็ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่เนี่ย
มันเริ่มตรงแล้วอ่ะ
ไหน
อ่านเฉย
ๆโอ้โห โอ้โห
ครับครั้งแรกในเมืองไทยครับสำหรับรายการชิงร้อยชิงล้านนะครับ
ไม่มีเส้นใยไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณ
ครับและนี่คือมิติสามมิติของฟิลิปครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้สุดยอดเลยวันนี้ดูอย่างเต็มๆแล้วเราเปิดเผยให้ชมกันก่อนเลยทีเดียว